หน้าผมมีคนเหรอคุณนั้น
เห็นแล้วครับผมเคลียร์เอง ร่วงหนึ่งครับ
เพชรเหลือน้อยอยากเติมเพชรแต่อยากเติมกับร้านที่เติมเพชรคุ้มที่สุดสำหรับใครที่ต้องการซื้อเพชร Free Fire ราคาถูกบัตรแท้ไม่โดนแบนแน่นอน ร้าน Golden Term Game บริการเติมเกม Free Fire เพียงใช้ ID บวกชื่อตัวละครเท่านั้น แอดไลน์ @goldentermgame อย่าลืมใส่แอดหรือในเพจ Facebook Golden Term Game ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
เขาไม่มีปืนอ่ะผมก็เลยยิงเขาเลย เขาหมอบแบบหมอบขอชีวิตอ่ะผมก็เลย ยิงเลยแล้วกัน
อ๋อเขารู้จักพี่ปิมหรือเปล่า
โอ้ จริงเหรอผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะมีคนรู้จักมั้ยเหรอ
โอ้พี่เปลี่ยนชื่อแล้วพี่ประกาศออกช่องขนาดนั้นนะ
กจริงเหรอ
คือ็ จริงๆอ่ะเปลี่ยนชื่อก็เท่านั้นละพี่ use ID คนเขาก็จำได้อยู่ดีครับ
โอ้ถึงขั้นมันจำเลขผมไม่ยอมมั้ยล่ะ ต้องลงเลยอุ้ยหน้าผมคนนึง
รับทราบครับแล้วก็น่าจะเป็นเพื่อนในตัวที่ผมฆ่าหรือเปล่า
เข้ามาในบ้านแล้ว
ข้างหน้าเนี่ยครับพี่บ้านข้างหน้านี่เหรอครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
หลังนี้เลย แล้วเราล่าเราสุด อุ้ยมันเดินไปนู่นแล้วตรงรถแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวรอบนี้ของพร้อมแก๊งกระเทย เอาดิ
ยิงต่อ
เอาดิ
ฝั่งนี้คนนั้น
อ๋อพี่ผมก็นึกว่าอยู่ฝั่งนี้ ร่วมไหมครับเคลียร์
ระวังเด้อ
ร้อย
โอ้ย เขาตายเลยอ่ะ
เพื่อนตายแล้ว เพื่อนตาย
กระเป๋ามันอยู่ไหนหมดวะเนี่ย
ว่ากระเป๋าไม่มีผมก็กระเป๋าหนึ่งเหมือนกันนี่นะ
วันนี้มีรถสปอร์ตด้วย
พี่สนใจจะขับรถเหรอครับถอยไม่ได้นะเดินหน้าได้อย่างเดียวเกียร์อาร์ไม่มีฮะ
หน้าผมตัวหนึ่งหน้าผม
รับทราบครับกำลังไปครับ
แม่งเอ้ยกระเป๋าเต็มกูจะเก็บ หรือจะเชื่อ
ผมรอให้พี่
เจอปะเจอปะ
ไม่เจอฮะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กการชักปืนอยู่แต่ว่า
น่าจะอยู่นั่น
อ๋อนี่บ้านนี้เลยบ้านนี้เลย
นั่นไงในบ้านในบ้านในบ้านนั่น อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านคุณนั้น
อู้ซองควงซะด้วย ว้า
นี่ไร้กัดนักนะ
เขามาชุบเพื่อนนี่นะ พี่ปิมเอากระเป๋าไหมครับผมซื้อให้
เอาฮะ
เป๋าสามเป๋าสามซื้อแล้วครับพี่
ในที่สุด แม่งกูเก็บอะไรได้ที
เฮ้ยพี่ปิมคนพี่คนนี่ โอ้โหมันโดดลงมาเมื่อกี้ผม เจ็บมากครับแต่มัน warp โอ้มันโอ้
มัน warp ได้ด้วยเหรอไม่เกี้
มัน warp เน็ตมันไม่ดีพี่เหมือนเน็ตมันไม่ดีครับมันก็ warp โอ้วิ่ง warp
โอ้โหแล้วหมวกสามมาให้ โอ้ผมมี10 เหรียญซื้ออะไรได้เนี่ยที่ซ่อมเกาะอะ เอออุ้ยเกาะผมเกาะ2เองอะมันสามารถเสริมให้เป็นเกาะ3ได้ไหม
เกาะสามมีขายอยู่นี่พี่ไม่ซื้อมาครับ
ซื้อเกาะ3ได้ง่ายกว่าเอาระเบิด หมวก3เกาะ3สบาย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเด้งไปมา
<laughs>
ไปหมด เฮ้ยตรงนั้น airdrop นี่เฮ้ย airdrop ใกล้เราเลย แม่งโดดแค่นี้เลือดลดเหลือเชื่อเฮ้ยอ๋อมันเป็นรถ drop นะ
รถพี่ไม่ใช่ airdrop
ว่าแล้วกล่อง airdrop ใหญ่จังวะ
ได้พี่ได้
เฮ้ยรถคน
ได้เอา ได้เลยพี่ไปเลยพี่
เราของจริงอยู่แล้วโอ้โหแม่งจะขับขึ้นไหวไหมเนี่ย กูเดินยังเร็วกว่าเลยเนี่ยรถอะไรวะเนี่ย เขาต้องแก้เรื่องรถนะเนี่ย มีใคร report เรื่องนี้ไหมเนี่ยดูดิแม่งเลข
อุ้ย จะแก้เรื่องรถแก้เรื่องโดดดีกว่าพี่โดดตกสะดุดเข่ายังตายอ่ะ
นี่110เลยเหรอเนี่ยโอ้โห ไม่รู้สึกอย่างเลย
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสายมือคนนั้นมี
ไหนพี่
เนี่ยหน้าเนี่ย
โอ้ชนมาเลยพี่ชนมาเลยชนมาเลยชนมาเลย
อุ้ยอุ้ย เอ้ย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 
พี่ข้างบนครับข้างบนครับระวังครับพี่ข้างบนข้างบนครับ
วัดมัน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 
บนเขามีพี่บนเขามีครับ ทิศ165
อ่ะเราไปเถอะรออะไรอ่ะ
โอเคพี่ แต่รถอืดมากเลยนะ
แล้วเขาไม่ได้ยินเสียงรถหรือไงวะ งง
เด็กส่วนมากไม่ใส่หูฟังกันนะพี่
หรือว่าเขาไม่ อ๋อเหมือนผมอ้าวแช่
เราจะตายเลสโซนด้วยกันใช่ไหม
เลโซเลโซ เลโซเล ผมบอกผม มีแผลไม่ค่อยดีเกี่ยวกับมัน ผมว่าเราเดินเถอะจริงๆ
<laughs>
เฮ้ย เว้ยหน้าเราคุณอันหน้ามีตายเขาอยู่เห็นปะ
พี่ครับ
ขวาพี่คุณอันขวาพี่เชื่อไม่เยอะชิบหาย
ทำไมมันไม่ล่วงอะมันวับวับ วับวับนะ
ใช่ไหมขวามันวิ่งมันวับ
แต่มันวิ่งมาปกติผมยิงมันล่วงนะครับมันวิ่งแบบมันวิ่งถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอะผมยิงไม่โดน โอ้กระทะเน้นๆ
เออโคเลคิงไอสัตว์ ซ้ำผมซ้ำแล้วตัวอยู่ด้านบนคุณอ่านเห็นไหม
ตัวหนีครับตัวหนีครับ โอ้โหกระทะ แตกครับพี่แตกครับ
เออ
โอ้โห
แม่งตายที่ไอเวนกูนึกว่าแม่งตัดเอา อ๋อแล้วยิงโดนกระทะใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่พี่กระทะทั้งนั้นเลยฮะ
โคเลคิงเหลือเชื่อ ยัดเคไอวอลอย่างเยอะ อุ้ยผมมีไอวอล8ลูกคุณนั้น กลางเผื่อใครไว้เนี่ย
ผมเกทับครับผม13ลูก
ขอละ ขอแชมป์ละไม่ไหวแล้วเว้ย
ถ้าแชมป์มันต้องแคมป์บ้านหลังนี้เลยพี่รอวงบีบครับแคมป์ตรงนี้เลยพี่ตรงบ้านหลังนี้เลยครับหลังนี้เลยเพราะว่ามันอยู่
โอ้ หน้าผมนะ
เดี๋ยวพี่
ถอยเลย
ถอยมา
ไม่รู้เขาเห็นผมก็นะแต่ผมเห็นเขาโอ้ในบ้านก็มีคนเห็นป้าโดดออกมาด้านซ้ายก็มีกำลังเดินมาคุณอันชุดดำๆกำลังจะเดินมาที่รถคุณอันเห็นเปล่า
จะงัดหัวมัน เห็นปะวะเฮ้ยไม่เห็นเฮ้ยทำไมยิงไม่ได้เอ้า โอ้ยิง
โอ้เขาเจ็บมากนะคุณอัน
ระเบิดครับพี่ระวังครับ
ระเบิดผมระเบิดผม
โอ้หนึ่งครับ อุ้ย แต่ดอกเกือบ
แม่งมี ไอ้แม่งอีกเหลือจะเชื่อ ไปไหมคุณอัน
เฮ้ยอยู่ไหนวะ ไหนครับพี่
อุ้ยอุ้ยใจกูสั่นเลย
เฮ้ย แม่
ยากครับมึงจะมาเจอ
นี่แก๊งกระเทยนะฮะ
แก๊ง เดินเลย มึงบีบเข้าคุณอัน นั่งไงนั่งไงนั่งไงอยู่ในวงเสียงปัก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 เห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้วครับ เดี๋ยวผมจ่อไอ้วอลให้พี่
แม่งโคตรเจ็บ
เอาเลยครับพี่ จ่อให้ผมจ่อให้ เอาเลยพี่
โอ้ยแม่งไม่น็อก
บ้านยิงพี่บ้านยิง
ในบ้านในบ้านเจ็บในบ้านเจ็บแต่ไม่ตายเจ็บแต่ไม่ตาย
เราต้องเข้าวง
ในบ้านวิ่งออกมา
สักครู่ครับ
เขาดึงเพื่อนเขาดึงเพื่อน
ตายครับพี่ตายครับเอาไว้เหลือแค่2 ตัว
ไว้สวย ไป เรายึดบ้านเรายึดบ้าน ไม่กระสุนผมหมดเลยอ่ะหมดแบบหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ
พี่ต้าไอพี่ปิมข้างล่างครับข้างล่างข้างล่างข้างล่างตรงเสาไฟกำลังวิ่งขึ้นมาครับ โอ้ย เจ็บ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 
ตรงเสาคนนั้นตรงเสาตัวหนึ่ง
ในบ้านตัวนี้ก็มีขี้ระวังนะครับ
ครับครับ
เอาดีวงบีบอะวงบีบอะต้องมาวงบีบอะ
มันต้องออกมา
เจ็บพี่เจ็บครับ ล่วงพี่โอเคเหลือในบ้านแค่ตัวเดียว
เอ้ย2-1ออกมามอบเสือคุณอ่านใจเย็นอย่าบุก
<laughs>
เดี๋ยวผมคนเดียวผมทำอะไรไม่ได้นะบอกก่อน
มันอยู่ฝั่งนู้นฮะอยู่ฝั่งนู้น พี่มีระเบิดไหมพี่ระเบิด
โอ้ยหน้าบอล
โอ้ยสวยพี่โอ้โหย
โอ้โห
โอ้โห เนี่ยมันควรจะอัดแบบช็อตแบบนี้เนี่ย
เหลือเชื่อ
เกาะดังครับผมและแบกจนช้ำด้วย เสียดายไม่ได้เปิดกล้องนะฮะกล้องผมความจำเต็มนะเพื่อนๆโอ้โหเล่นกับพี่ปิมหลายเกมมากครับเดี๋ยวจะทยอยลงให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะฮะโอเคถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะก็เกาะดังอะทำไมแม่เวลาผมไปเม้นเนี่ยว่าผมอย่างนั้นอย่างเงี้ยผมเกาะดังเลยผมตั้งชื่อผมเกาะดังครับผมเอาดิ